สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวสกูตเตอร์นะครับ สนใจสินค้าติดต่อตามนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสกูตเตอร์น้ำมันนะครับเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะ สี่สิบเก้าซีซี เต็มนะครับ เป็นของมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมีระบบโช้คน้ำมันนะครับ โช้คหน้าแล้วก็ โช้คหลังนะครับ เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ เสียงมันจะเงียบกว่าสองจังหวะนะครับ สี่สิบเก้าซีซี มีดิสหลังนะครับ ประกับคันเร่งแต่งนะครับ มีดิสหน้านะครับ ตัวนี้ ทำเองก็ ไม่คุ้มนะครับ ตัวนี้จะมีที่ขาเหยียบนะครับถอดได้นะครับ นะครับถอดออกมาครับ มีที่เหยียบ เครื่องยนต์สี่จังหวะ เบาะนะครับถอดเบาะเบาะสามารถถอดออกได้ครับ สามารถพับพับพับเก็บได้นะครับ โครงสร้างแข็งแรงครับ มีระบบโช้คอัพหน้า โช้คอัพหลังนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าก็ ให้ติดต่อมานะครับ ติดต่อมาตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ